สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมตัดปะนั่นเองค่ะ กิจกรรมตัดปะเป็นกิจกรรมของหน่วยการเรียนรู้วัฒนธรรม เราไปดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่คุณครูให้ไปก็จะเป็นรูปเจดีย์นะคะ ตามด้วยกระดาษสีสองสี แล้วก็กาวนั่นเองค่ะ นักเรียนลองไปทำตามครูเลยนะคะ สิ่งแรกนักเรียนต้องนำกระดาษสีน้ำตาลมาทำเป็นฐานก่อนแบบนี้ แล้วก็ติดด้วยสีเหลืองแบบนี้เลยค่ะ นักเรียนก็ค่อยๆติดนะคะนำกาวไปทาที่รูปเจดีย์ก่อน แล้วก็ติดไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ติดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ และนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าทุกกิจกรรมนักเรียนต้องให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ติดไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ติดไป และลองมาดูกันค่ะว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยจะเป็นรูปแบบไหน แบบนี้เอง นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ บ๊ายบาย